อาการแบบไหนบ้างนะครับที่เราควรจะเจียจานเบรกเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมครับสวัสดีครับผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับเดี๋ยวนี้นะครับจะพาไปดูเนาะว่าอาการแบบไหนบ้างที่เราควรจะเจียจานเบรกนะครับนี่ อ่าอันนี้คือจานที่เรากำลังจะเจียเนาะตัวชิ้นงานนะครับจานเบรก ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นลายริ้วๆเนาะอันนี้อาจจะยังเป็นไม่เยอะนะครับ ถามว่าอาอาการแบบไหนที่เราควรเจียเนาะก็อย่างเช่นเบรกแล้วมันจะมีเสียงดังแบบเอี๊ยดอย่างนี้นะครับอ่า หรือว่าเบรกแล้วเอ่อมีอาการสั่น ที่เท้าเวลาเบรกนะที่ตัวแป้นเบรกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวจานเบรกเป็นคลื่นเนี่ยพอตัวหน้าเบรกไปประกบปุ๊บอ่า จุดที่มันเป็นคลื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการสั่นที่ตัวแป้นเบรกนะครับ เราก็อาจจะลองง่ายๆแล้วก็เอาเล็บเนี่ยกรีดที่ตัวจานเบรกนะถ้ามันรู้สึกแบบเอ่อเป็นคลื่นรู้สึกเนี่ยก็ควรจะเจียละหรือว่ามีอาการอย่างที่ผมกล่าวมาเนาะเราก็ควรเจียซึ่งเราก็มีเครื่องเจียนะครับนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานหลังเจียกันฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวให้ช่างติดตั้งไว้ก่อน นี่นะครับถ้าเจียแล้วนี่จะเห็นได้ว่าเราก็จะได้จานแบบเรียบ เนียนมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้การจับของหน้าเบรกเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ ประกอบกับว่าอ่าเราก็ สามารถลวดเปลี่ยนตัวผ้าเบรกใหม่ได้เลยนี่นะครับ ทีนี้พอ set zero อย่างนี้นะครับทุกอย่างก็จะเบรกอย่างมีประสิทธิภาพขึ้นเนาะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใช้บริการนะครับติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ